รวม 13 แฟรนไชส์เครื่องดื่มลงทุนง่าย ขายดี ปี 2022 เมืองไทยอากาศร้อนทำให้แฟรนไชส์เครื่องดื่มและไอศครีมเป็นสินค้าขายดีไม่มีวันตกเทรนด์ในปี 2022 นี้มีหลายแฟรนไชส์เครื่องดื่มและไอศครีมอะไรบ้างที่น่าสนใจ คุณพลไอศครีม คุณพลไอศครีมเป็นแฟรนไชส์ไอศครีมเพื่อสุขภาพแคลอรี่ต่ำ สามารถเลือกลงทุนได้ถึง 6 แบบคือ ไอศครีมขายก่อนจ่ายทีหลัง ไอศครีมแบบถ้วย ไอศครีมแบบตัก แบบไอศครีมตักเซตพร้อมขาย แบบไอศครีมตักเซตอาชีพ แบบไอศครีมตักเซตเดลิเวอรี่ งบลงทุน 1,500 บาท ถึง 21,900 บาท สตาร์คอฟฟี่ มีจุดเด่นคือเป็นร้านกาแฟสไตล์มินิมอล ใช้เมล็ดกาแฟพันธุ์อาราบิก้าแท้ มีเมนูให้บริการทั้งร้อน เย็น และเมนูปั่น ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่ คาปูชิโน่ ชาเขียว ชาไทย นมสด โกโก้ นอกจากนี้ยังมีเมนูเบเกอรี่ให้ได้ริมลอง ทั้งเมนูครัวซอง และขนมปังรสเลิศ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 6,000 บาท ภัทรินฟู้ด ศูนย์รวมแฟรนไชส์ไอศครีม ภัทรินฟู้ด ศูนย์รวมแฟรนไชส์ไอศครีม มีจุดเด่นคือ มีสินค้าหลากหลายให้เลือกลงทุน เช่น ฮัลโหลไอศครีม ไอติมเผา ไอโมจิ โมจิไอศครีม แฮปปี้ ไอติมทอดไซส์จัมโบ้ ไอติมทอด .com ภัทรินไอศครีม ไอศครีมกะทิสด ฉลอมไอศครีม ไอศครีมผลไม้แบบแท่ง ใช้งบการลงทุนน้อย เริ่มต้นแค่ 2,999 บาท ถึง 39,900 บาท ดูโอชา ดูโอชา มีเมนูหลากหลาย ทั้งชานมไต้หวัน ชาไทย ชาเขียว กาแฟโบราณ และอีกหลายเมนูที่น่าสนใจ สามารถทำเป็นรายได้เสริมหลังเลิกงาน หรือจะสร้างเป็นอาชีพหลักก็ถือว่าน่าสนใจ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 9,900 บาท ชามิงโก้ แฟรนไชส์ชามิงโก้มีจุดเด่นคือการจัดแต่งร้านสไตล์ชายหาด ได้กลิ่นอายของทะเล มีนกฟลามิงโกเป็นสัญลักษณ์ เมนูหลากหลายเช่น ชานมไต้หวัน ชาไทย ชาเขียว น้ำผึ้งมะนาว ชาหอมมะลิ บ๊วยน้ำผึ้งโซดา นอกจากนี้ยังมีเมนูทานเล่นอย่างคอฟเฟิล ครัวซอง ให้เลือกอีกหลายรสชาติ โดยเมนูราคาเริ่มต้น 35 บาท งบในการลงทุน 295,000 บาท เดอะ แบล็ค ดราก้อน มีเมนูหลากหลายให้เลือก เช่น ชาเขียวผลไม้ ชานมรสชาติต่างๆ ชาเขียวมัทฉะ ดาร์กโกโก้ ชานมไข่มุกพ่นไฟ ชากันมะลิ และเมนูอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีไข่มุกหอมหวานนุ่มหนึบและท็อปปิ้งให้เลือกอีกมากมาย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 99,900 บาท ฮ็อปชาเฟ่ ชานมไข่มุก เมนูน้ำและเครื่องดื่มรวม 44 เมนู เป็นแฟรนไชส์มาแรงที่มีสาขาทั่วประเทศกว่า 200 แห่ง จุดเด่นของฮอปชาเฟ่คือ ใช้เงินลงทุนไม่สูง ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้นเพียง 39,000 บาท โอชยะสตาร์ทอัพ โอชยะสตาร์ทอัพ แฟรนไชส์โอชยะจำหน่ายชาผลไม้ ชาสมุนไพร ชานมไข่มุก และชาอื่นๆอีกมากมาย ชงสดต้มสดพร้อมดื่มถึงมือคุณ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการลงทุนที่เปิดรับนักลงทุนรายใหม่ๆ ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 149,000 บาท ชาไข่มุกไอชะ จุดเด่นของชาไข่มุกไอชะสูตรไต้หวัน เน้นที่เรื่องของรสชาติหอม นุ่ม หวานมัน อร่อยลงตัว มีหลายเมนูเช่น ชานมไข่มุก ชาเขียวนม โกโก้ รวมแล้วมีเมนูกว่า 30 รายการ ผู้สนใจเลือกลงทุนได้ตั้งแต่ 39,000 บาท ถึง 79,000 บาท แฟรนไชส์กลับตานี โรตีชาชักกัญชาเจ้าแรกในประเทศไทย คาเฟ่โรตีชาชักสูตรต้นตำรับจากปัตตานี มาเลเซีย โรตีชาชักกัญชาเจ้าแรกในประเทศไทย โดยบริษัทกลับตานีจำกัด ได้ประยุกต์ใช้กัญชาเป็นวัตถุดิบในเมนูโรตีชาชัก ปัจจุบันมีรูปแบบการลงทุน 3 แพ็กเกจ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน เริ่มต้นที่ 40,000 บาท โมโมชะ ชานมไข่มุกไต้หวัน โมโมชะ ชานมไข่มุกไต้หวัน คัดสรรชาดีจากไต้หวัน ต้มไข่มุกสดทุกวัน ชงสดใหม่ทุกแก้ว สินค้าเริ่มต้นเพียงแก้วละ 19 บาท มีเมนูน่าสนใจกว่า 40 รายการ เช่น นมสด brown sugar ชานม brown sugar มัทฉะ brown sugar โดยผู้ที่สนใจสามารถเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินทุนเพียง 39,000 บาท โคโค่ฟุกุ สินค้าเด่นของโคโค่ฟุกุคือโกโก้และชา และยังมีเครื่องดื่มเมนูอื่นๆอีกกว่า 18 รายการ รสชาติดี ราคาถูก งบลงทุนเลือกได้ตามต้องการ มีให้เลือกลงทุนหลายแพ็กเกจ ราคา 29,800 บาท ถึง 228,800 บาท HJ Fresh Milk ปังหยานมสด แฟรนไชส์นมสดคุณภาพ มีให้เลือกหลากหลายเมนู เน้นเครื่องดื่มที่มีวัตถุดิบจากนมสด และยังมีขนมให้เลือกอร่อยหลายเมนู เช่น ปังสังขยา ปังไส้กรอกชีส บิงซู ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน เริ่มต้นเพียง 15,900 บาท และนี่ก็คือ 13 แฟรนไชส์เครื่องดื่มลงทุนง่าย สินค้าขายดี ปี 2022 ที่ thaifranchise Center คัดสรรมาฝากกันค่ะ thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ